ครูขอถังแก๊ส อันนี้เข้าทางครูยันเลย ถ้าเป็นห้องครัวที่เป็นลักษณะถังถังแก๊สแล้วไม่สามารถปิดวาล์วได้เนื่องจากว่ามันมีการรั่วที่โอลิงตรงที่วาล์วหมุนหมุนพอดีเราสามารถเอาผ้าเข้าไปคลุมได้ไหมเรามาดูกันครับถ้าเกิดว่ามันเกิดการติดไฟขึ้นมาอ่ามาดูอ่ะ นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะผมเปิดผมยืนอยู่พวกเราปลอดภัยแต่ถ้าผมเปิดแล้วผมเดินจากไปก็ตัวใครตัวมันกันแล้วกันสังเกตครูฝึกเลยนะครับเพราะไม่ครูฝึกนะอ่ะทีนี้เอามาดูนะครับนะ อ้าวครูนะครับปุ๊บอ้าวลองดูครับยืนครับลุกออกไปเลยครับครูครับถอยไปเลยครับครูยืนครับครูยืนลงไปเลยครับอ่ะยืนลงไปเลยครับเอาผ้ามาแล้วก็ที่พี่บอกใช่ไหมครับเอาผ้าได้นะลองดูครับครู เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไม่
อ่าเอ้าครูฝึกปิด ปิดครับ เพราะฉะนั้นการใช้ผ้าที่นึกดูดีๆถังแก๊สมีความดันไหม
มี
นี่เอาผ้าไปคลุมแล้วแก๊สมันพ่นออกมาแล้วแก๊สมันอยู่ในไหนในผ้าแล้วมันแก๊สก็ติดไฟอยู่ข้างในแล้วผ้าที่เปียกน้ำมันก็จะเกิดการเดือดร้อนขึ้นแล้วก็จะมือไปจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอาที่มันปลอดภัยที่สุดคือการ ปิดวาล์วถ้าปิดไม่ได้ใช้ถังถ้าไม่มีถังใช้ด้ามไม้กวาดมาดันให้วาล์วมันอยู่ในตำแหน่งปิด โอเคไหม หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้ผ้าโอ้ ถ้าจำเป็นต้องใช้ผ้าแล้วมันลุกติดเบาๆให้เอาผ้านั้น พันมือ นะครับให้เอาผ้านั้นพันมือโอเคดูผ้าพันมือแล้วก็ทำการปิด แค่นี้ นะครับอย่าเอาผ้าไปคลุมโอเคไหมฮะแล้วถ้าวาล์วมันเสียพี่หนีออกจากบ้านใช้โทรศัพท์โทรหนึ่งเก้าเก้า มันมีมันมีบางคนบิดครับบิดไปทางซ้ายปุ๊บวาล์วติดมือมาเลยกลมเด้งตายแล้ว <laughs> มีฮะออกจากบ้านใช้โทรหนึ่งเก้าเก้านะครับ
ถ้าเกิดถังแก๊สมันปิดไม่ได้แล้วมันเกิดระเบิดจนถึงที่สุดแล้วเราจะทำยังไง
ดูปากกัญชานะครับ อยู่ในบ้านเรามันไม่ระเบิดถังดับเพลิงมันมีระบบนิรภัยอยู่ก็คืออะไรครับ รูรูมีความหมายว่าถ้าเกิดว่าถังมันร้อนปิดวาล์วไม่ได้มันก็จะโบรแก๊สออกมันไม่ระเบิดหรอกมันจะโบรแก๊สออกแต่ถ้ามันไหม้นานๆนานๆนานปุ๊บวาล์วนี้ทำมาจากทองเหลืองทนอุณหภูมิแค่หกร้อยถังรับอุณหภูมิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นอะไรมันอ่อนตัวละลายก่อนวาล์วมันก็จะหลุดปุ๊บแก๊สก็จะพุ่งขึ้นบนแต่ท่านต้องรีบหนีเพราะถ้ามันหลุดปุ๊บแก๊สรั่วติดไฟไหมติดไฟมันไม่ระเบิดเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวถังระเบิดเรากลัวอะไรครับกลัวแก๊สที่มันออกมาแล้วติดไฟมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าปิดวาล์วไม่ได้ออกมานอกบ้านใช้โทรศัพท์โทรหนึ่งเก้าเก้าเดี๋ยวจะดับเพลิงไปจัดการเอง